เดี๋ยวพาไปแลกการชี้แจงของในเรื่องของ TK Park ของนราธิวาสนะคะที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะศอบตนะคะเขาก็ได้ชี้แจงในกรณีอาคารอุทยานการเรียนรู้ TK Park นราธิวาสทรุดโทรมผุพังจนถูกโซเชียลนะคะโจมตีก่อสร้างไม่โปร่งใสและก็ไม่ได้มาตรฐานค่ะ นางสุนิสารามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กรมประชาสัมพันธ์เปิดเผยค่ะว่าอาคารอุทยานการเรียนรู้นราธิวาส TK Park ได้สร้างขึ้นในสมัยของผู้บริหารเทศบาลเมืองนราธิวาสชุดเก่าซึ่งขณะนี้นะคะทราบว่าผู้บริหารเทศบาลชุดปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างการเตรียมจัดสรรงบประมาณในการซ่อมแซมแล้วค่ะส่วนพื้นที่ที่มีการเสียหายนั้นนะคะก็ได้มีการปิดให้บริการเพื่อความปลอดภัยส่วนพื้นที่อื่นที่ไม่มีความเสียหายก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะสำหรับการก่อสร้างอาคารอุทยานการเรียนรู้นราธิวาสทางเทศบาลเมืองนราธิวาสนะคะก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากศอบต.เหล็กปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มตั้งเป้าให้การก่อสร้างแล้วเสร็จในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะโดยใช้งบประมาณ สองร้อย ล้านบาทนะคะแยกเป็นสองระยะระยะแรกเนี่ยเป็นงบประมาณในการก่อสร้างโครงสร้างอาคารค่ะส่วนระยะที่สองเป็นงบประมาณตกแต่งภายในนะคะแต่ว่าหลังจากมีการยุบสภาแล้วก็เปลี่ยนแปลงรัฐบาลค่ะก็ทำให้มีการชะลอการจ่ายงบประมาณส่งผลให้โครงสร้างเนี่ยไม่เซ็ตตามแผนที่วางไว้นะคะพันพือก็ตามค่ะหลังจากนั้นรัฐบาลก็ได้มีการอนุมัติงบประมาณผ่านศอบต.เพื่อดำเนินการก่อสร้างต่อจนแล้วเสร็จแล้วก็เปิดใช้บริการตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะก่อนที่ทางศอบต.นะคะจะส่งมอบให้ทางเทศบาลเมืองนราธิวาสดำเนินการต่อค่ะ
ขณะที่นายสุวัสดิ์สวรันผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดนราธิวาสแล้วก็คณะก็ลงพื้นที่ตรวจความเสียหายของอาคาร TK Park นราธิวาสหลังได้รับข้อร้องเรียนจากสื่อออนไลน์ว่าอาคารพังชำรุดเสียหายอาจทำให้เกิดอันตรายกับผู้ที่มาใช้บริการพร้อมกับเปิดเผยว่าเทศบาลเมืองนราธิวาสได้ตั้งงบประมาณในการซ่อมแซมว่าแปดล้านบาทซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดหาผู้รับจ้างเพื่อดำเนินการซ่อมแซมในส่วนที่ชำรุดเสียหายซึ่งทางปปชนราธิวาสได้ตรวจสอบทุกจุดแล้วแล้วก็จะต้องกำกับติดตามความคืบหน้าเป็นระยะนะคะด้านนายไพศาลอาแวนายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาสก็บอกว่างบประมาณที่ตั้งไว้ประมาณแปดล้านบาทอาจจะไม่เพียงพอกับการปรับปรุงซ่อมแซมทั้งแมทค่ะเพราะจากสภาพมีความเสียหายหลายจุดอีกทางเทศบาลเนี่ยมีงบด้านการพัฒนาไม่เพียงพอแต่ก็จะซ่อมแซมแก้ไขในจุดที่สำคัญสำคัญก่อนเพื่อจะให้ได้ใช้งานจากสถิติอุทยานการเรียนรู้แห่งนี้นะคะก็มีผู้มาใช้บริการเพิ่มขึ้นทุกปีนั่นเองค่ะก็เป็นการชี้แจงนะคะกรณีนี้ซึ่งทางเทศบาลบอกว่าเดี๋ยวก็จะดำเนินการแก้ไขในจุดที่สำคัญสำคัญไปก่อนเพื่อให้ใช้งานได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ